สระประสมหรือสระเลื่อนนะคะ ในภาษาไทยมี สาม หน่วยเสียงค่ะ ก็คือสระเอีย สระเอือ แล้วก็สระอัวนะคะ สระประสมก็คือเกิดจากการเอาสระสองตัวมาผสมกัน อย่างตัวแรกนะคะ สระอี บวกสระอา เราลองออกเสียงแบบเร็วๆดูสิคะ เอีย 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 ได้ยินเสียงสระเอียไหมเอ่ยนะคะ อันนี้แหละค่ะคือที่มาของคำว่าสระประสมนะคะ หรือสระตัวที่สอง สระอือ บวกสระอา เอือ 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 ได้ยินสระเอือไหมนะคะ และสระตัวสุดท้ายนะคะ เอาสระอูผสมกับสระอานะคะ เป็นอูวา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  ก็กลายเป็นสระอัวนะคะ เพราะฉะนั้นสระประสมก็คือเกิดจากการนำสระสองตัวมาประสมกันค่ะ ก็เป็นสระเอีย สระเอือ แล้วก็สระอัว ดังนั้นหลักการจำเราจึงจำง่ายๆในคำศัพท์คำว่าเมีย เบื่อ ผัว นั่นเองค่ะ ท่องง่ายๆนะคะ เมีย เบื่อ ผัว ค่ะ